สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง xs channel ค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราอยู่กันที่หัวหินเขาเต่าค่ะ วันนี้ค่ะกี้จะมาเที่ยวทะเลนะคะ กับเจ้า Begode A ทู ค่ะ แล้วก็จะถือโอกาสนะคะ เอา Begode A ทู มาทดสอบทำระยะทางด้วยค่ะ ว่าเขาจะทำระยะทางได้อยู่สักกี่กิโลนะคะเพื่อนๆส่วนตอนนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกี้ขอตัวนะคะ ไปเตรียมตัวก่อนค่ะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ อย่างที่กี้ย้ำทุกครั้งนะคะ ย้ำอยู่เสมอค่ะ ย้ำอยู่ทุกทริปเลยนะคะว่าออกไปใช้รถใช้ถนนทุกครั้ง อุปกรณ์ safety สำคัญค่ะ อย่างน้อยมีหมวกกันน็อกหนึ่งใบก็ยังดีค่ะ ไปค่ะ ไปเที่ยวหัวหินกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะเริ่มสตาร์ทนะคะ จากเขาเต่าค่ะ มุ่งหน้าไปที่วนอุทยานปราณบุรีนะคะ ซึ่งเป็นจุดหมายแรกที่เราจะไปในวันนี้ค่ะ เราจะลัดเลาะตามตอกซอกซอยนะคะ จะเน้นใช้เป็นทางเล็กเหมือนทุกครั้งค่ะ หลีกเลี่ยงการออกถนนใหญ่ให้มากที่สุดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าจากที่เอาเจ้า Begode A ทู นี้นะคะ มาทดสอบใช้งานจริง ลุยจริงในวันนี้ เขาจะทำระยะทางได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะซึ่งตามสเปค Begode A ทู นี้นะคะ ต่อหนึ่งการชาร์จ ทำระยะทางได้อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ โดยวันนี้นะคะ ความเร็วนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ประมาณนี้เลยค่ะ คือไม่เร็วไปกว่านี้แล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าสายท่องเที่ยวแบบกี้นะคะ ไม่เน้นความเร็วอยู่แล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอไว้หาอะไรทานกันก่อนนะคะ ที่ร้านอาหารฮาลาลหัวหิน หนึ่งศูนย์ห้า นี้นะคะ กี้ขอแนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่นะคะ มีเมนูให้เลือกหลากหลายค่ะ แต่รสชาติอาหารของที่นี่นะคะ ค่อนข้างจัดจ้านค่ะ เพื่อนๆที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ต้องบอกน้องที่ร้านไว้เลยนะคะ ทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ได้เวลาเดินทางต่อแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านใจดีมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาเที่ยวแถวนี้นะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้ค่ะ พิกัดร้านนะคะ อยู่ใต้วิดีโอนี้แล้วค่ะ จุดแรกที่เราจะไปกันในวันนี้นะคะเพื่อนๆนั่นก็คือวนอุทยานปราณบุรีค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะกี้ไปมาบ่อยแล้วค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อีกที่หนึ่งค่ะที่กี้ชอบมากๆเลยนะคะ ที่นี่ค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีนะคะ ค่อนข้างเงียบสงบค่ะ คนไม่พลุกพล่านนะคะ ไปกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วนอุทยานปราณบุรีค่ะ และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆกี้ก็มาถึงนะคะวัดวนอุทยานปราณบุรีแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆวนอุทยานปราณบุรีนะคะ ทีมงานบอกกี้มาค่ะ ว่าตอนนี้เราทำระยะทางไปแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดกิโลค่ะเพื่อนๆด้านหลังกี้นะคะ จะเป็นวิวทิวสนค่ะเพื่อนๆอากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ขี่มานะคะเพื่อนร้อนมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าค่ะเพื่อนเป็นวิวทะเลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทะเลกันดีกว่าค่ะ ซึ่งระยะทางนะคะจากที่พักของเรานะคะมาถึงวนอุทยานปราณบุรีนี้นะคะ ก็ไม่ได้ไกลมากค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะเพื่อนๆกี้ชอบมากๆเลยค่ะชายหาดที่นี่นะคะค่อนข้างเงียบค่ะ คนไม่พลุกพล่านนะคะ เหมือนเป็นหาดส่วนตัวยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ช่วงที่กี้มานี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่น้ำลงพอดีค่ะ เล่นน้ำเล่นทรายกับเจ้า Begode A ทู นะคะ สนุกเลยค่ะ แต่ก็สนุกได้แค่แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงที่กี้มานี้นะคะ แดดแรงมากๆเลยค่ะ กี้สู้ไม่ไหวจริงๆค่ะ ไปค่ะเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ปราณบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ตาลสามต้นค่ะเพื่อน ซึ่งเส้นทางนะคะ ทีมงานบอกกี้มาค่ะ ไปที่ตาลสามต้นเหมือนเดิม แต่ว่าเส้นทางไม่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ กี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนแกงอีกหรือเปล่านะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเส้นทางที่ทีมงานบอกว่าไม่เหมือนเดิมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ที่ทีมงานบอกนะคะ ว่าเส้นทางไม่เหมือนเดิมเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะครั้งก่อนค่ะเพื่อนๆกี้มากับ Begode ที สี่ นะคะ ทีมงานก็รับน้องด้วยทางขรุขระทางขึ้นเนินชันเลยค่ะ แต่ ที สี่ นะคะ มีโช้คค่ะเพื่อนๆก็เลยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แต่เจ้า Begode A ทู เนี่ยค่ะเพื่อนๆไม่มีโช้คนะคะ ครั้งนี้ทีมงานต้องใจดีกับกี้บ้างแล้วล่ะค่ะ แต่ถึงเส้นทางจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนกี้ก็ไปได้หมดแล้วค่ะ ขอแค่วันนี้นะคะ ได้เที่ยวก็พอค่ะ จากที่เห็นนะคะเพื่อนๆเส้นทางก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เป็นทางไม่เรียบค่ะ เป็นทางขรุขระนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อบ้างเป็นบางช่วงนะคะ ไม่ใช่ทางขึ้นเนินชันอะไรก็นับว่าทีมงานนะคะ ยังใจดีอยู่บ้างนะคะสำหรับล้อเล็กที่ไม่มีโช้คแบบเจ้า Begode A ทู นะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดจอดเรือของชาวประมงปากน้ำปานนะคะเพื่อนๆนู่นค่ะ มีเรือกำลังจะออกไปทำประมงพอดีเลยนะคะ จุดนี้นะคะก็จะมีทั้งเรือเล็กเรือใหญ่นะคะเพื่อนๆครั้งนี้ที่กี้มานะคะ เหมือนเรือจะไม่เยอะเท่ากับครั้งก่อนที่กี้มานะคะ ไปได้เหรอพี่ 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 ดูสะพานดิ มันผุนะ พี่ไปได้ปะ
ลุยดิ มาแล้วจะไปกลัวอะไรวะ
โอ้เพื่อนเพื่อนดู
เข็นเอาเข็นเอาอย่าไปนั่นมัน
เพื่อนเพื่อนดูค่ะ ดูสภาพสะพานทั้งผุทั้ง นี่คงจะเป็นเส้นทางที่ทีมงานบอกกี้ค่ะว่าเป็นเส้นทางที่ไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ ที่เห็นค่ะเพื่อนๆเป็นสะพานเหล็กขนาดใหญ่ค่ะแต่ดูจากสภาพแล้วนะคะ น่าจะเลิกใช้ไปนานแล้วค่ะ สภาพนะคะไม่น่าไว้ใจเลยค่ะเพื่อนๆ บางจุดนะคะ มีสภาพผุพังมากๆเลยค่ะ เป็นช่องใหญ่ๆรูใหญ่ๆเลยนะคะ เวลาเดินเนี่ยค่ะเพื่อนๆมีเสียงกึกกักกึกกักตลอดเลยค่ะ ที่เดินไปเก่งไปค่ะเพื่อนๆต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะดูสภาพสะพานค่ะ ทั้งผุทั้งพังค่ะ พามาได้ยังไงอะโอ้ย หนูตกลงไปทำไง ไอ้เหรอ ปูนะ
เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยทำไงอ่ะไปตรงนี้ก่อน
ไปทางนู้นเห็น ก็มาดิ ข้ามมาสักทีดิ
เออไปแล้ว
เราต้องคานมาตามคานนะเห็นเปล่า
เออ
คานมานะ ข้ามสักทีสิ
ข้ามแล้ว คือมีสักทริปไหมที่แบบไม่ เนี่ย พี่ตรงนี้ทำไม สะพานมันผุ โห เออมันก็สะเทือนอ่ะ เอ๊ะกันน้ำได้แต่คนว่ายน้ำไม่เป็นนะต้องเข้าใจด้วย แล้วก็ผ่านจุดเสี่ยงมาได้แล้วค่ะ จะทำยังไงกับทีมงานดีคะเพื่อนๆโอ้ พี่แล้วเราไปไหนต่อ
ตรงตรง
ตรงไปเลยใช่ป่ะพี่ ที่บอกว่าเส้นทางไม่เดิมก็อย่างเงี้ยนะ เส้นทางต่อจากนี้นะคะเพื่อนๆเราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวเขาเจ้าแม่ทับทิมกันค่ะ ทางขึ้นไปที่จุดชมวิวนี้นะคะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะเป็นทางขึ้นเนินชันเกือบตลอดนะคะจากภาพค่ะอาจจะดูไม่ชันนะคะแต่เส้นทางจริงคือชันมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็ชันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะด้านบนเขาเจ้าแม่ทับทิมนี้นะคะเขาว่ากันว่าเป็นจุดชมวิวนะคะที่สวยที่สุดนะคะของปากน้ำปานค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญนะคะของปราณบุรีนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆกี้มาถึงนะคะทางขึ้นไปที่วัดเขาเจ้าแม่ทับทิมแล้วค่ะซึ่งจุดชมวิวนะคะก็จะอยู่ด้านบนนี้ละค่ะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่า Begode A ทู นี้นะคะกับการขี่ขึ้นเนินชันนะคะเขาทำได้ง่ายทำได้สบายมากค่ะยิ่งเป็นเส้นทางนะคะขึ้นไปที่วัดเขาเจ้าแม่ทับทิมนะคะจะเห็นค่ะเพื่อนๆว่ามีความชันมากๆเลยนะคะ Begode A ทู นะคะขี่ขึ้นได้สบายแรงเหลือๆค่ะ ครั้งก่อนค่ะเพื่อนๆที่กี้มาเที่ยวที่หัวหินนะคะกี้ไม่ได้มาที่วัดเขาเจ้าแม่ทับทิมค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆว่าวิวด้านบนเขานะคะจะสวยอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะคะไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆกี้ก็อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านในนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไปกันเลยค่ะ จระเข้ใหญ่มาก โห นี่น่าจะเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นรูปปั้นจระเข้ค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ด้านข้างนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ กี้ก็มาถึงศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ หรือว่าเขาเจ้าแม่ทับทิมค่ะ กี้ออกมาจากวนอุทยานปราณบุรีนะคะ เพื่อนแล้วมาถึงที่นี่นะคะ เส้นทางค่อนข้างชันค่ะ มีบางจุดนะคะ ชันมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเพื่อนอากาศค่อนข้างร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความร้อนของเจ้า Begode เอ ทู กันดีกว่าค่ะ เพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ความร้อนของ Begode เอ ทู นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ จุดชมวิวศาลเจ้าแม่ทับทิมทองนี้นะคะ เราจะเห็นเป็นวิวแม่น้ำปราณบุรีค่ะ แล้วก็มองเห็นหมู่บ้านปากน้ำปราณได้แบบชัดๆเลยนะคะ เจ้าแม่ทับทิมทองนะคะ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือของชาวปากน้ำปราณเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนรูปปั้นจระเข้ขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นจระเข้ปานค่ะ จากการเล่าขานนะคะ เขาเป็นทหารเอกของเจ้าแม่ทับทิมทองค่ะ จากศาลเจ้าแม่ทับทิมทองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตาลสามต้นค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของปราณบุรีค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ตาลสามต้นค่ะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะของปราณบุรีค่ะเพื่อนๆ ส่วนด้านข้างกี้นี้นะคะ จะเป็นหาดปานค่ะเพื่อนๆ ช่วงที่กี้มานี้นะคะ น้ำขึ้นค่ะ เสียดายค่ะ ไม่งั้นนะคะ กี้จะเอา Begode เอ ทู นี้นะคะลงไปขี่เล่นค่ะ เพื่อนๆคะ ต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิวเขากะโหลกกันค่ะ ส่วนตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวกี้ขอตัวไปถ่ายรูปเช็คอินที่ตาลสามต้นก่อนนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่เขาเต่านะคะ มาถึงตาลสามต้นนี้นะคะ ก็ทำระยะทางไปแล้วนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กิโลค่ะ ซึ่งการทดสอบระยะทางในครั้งนี้นะคะ ขาไปนี่ค่ะ เราตั้งเป้าไว้ค่ะ ว่าเราจะทำให้ได้อยู่ที่ สามสิบ กิโลค่ะเพื่อนๆ ขากลับนะคะ อีก สามสิบ กิโลนะคะ รวมเป็น หกสิบ กิโลค่ะ ซึ่งตามสเปคนะคะของ Begode เอ ทู นี้นะคะ หนึ่งการชาร์จทำระยะทางได้อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลค่ะ ต้องมาลุ้นกันค่ะว่า Begode เอ ทู นะคะ จะทำได้ตามที่ตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะได้เข็นกลับนะคะ ต้องมาลุ้นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเขากะโหลกกันแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจะเป็นวัดเขากะโหลกนะคะ อาจจะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากี้มาถึงช้าค่ะ แล้วก็ระยะทางที่ตั้งเป้าไว้ที่ สามสิบ กิโลนะคะ ก็ยังทำไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวกี้พาเพื่อนๆนะคะ ชมวัดสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันค่ะ ตรงข้ามวัดเขากะโหลกนี้นะคะ จะเป็นจุดแวะเช็คอินค่ะ ที่มีรูปปั้นพญานาคคู่นะคะ ด้านบนค่ะเพื่อนๆจะเป็นถ้ำอุโบสถนะคะ ที่ต้องเดินเท้าขึ้นไปค่ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นบ่อน้ำที่มีพี่ๆตะภาพน้ำอาศัยอยู่ค่ะ พี่ๆเขานะคะ ค่อนข้างคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวค่ะ พอเราเดินลงไปนะคะเพื่อนเขาก็ว่ายน้ำมาหาเลยค่ะ จากวัดเขากะโหลกนะคะ เราจะไปต่อกันที่หาดเขากะโหลกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจากจุดสตาร์ทนะคะ จุดเริ่มต้นของเราที่เขาเต่านะคะ มาถึงหาดเขากะโหลกเนี่ยค่ะ เจ้า Begode A ทู นะคะ จะทำระยะทางไปแล้วกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะว่าครึ่งแรกนะคะทำระยะทางได้ตามที่ตั้งเป้าไว้หรือเปล่าคือ สามสิบ กิโลนะคะ และขากลับเนี่ยค่ะเพื่อนแบตเตอรี่นะคะ จะเหลือพอสำหรับขากลับหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ค่ะกี้อยู่ที่หาดเขากะโหลกค่ะเพื่อนๆ ด้านหน้ากี้นี้นะคะ จะเป็นจุดจอดเรือของชาวประมงที่นี่ค่ะ เพื่อนๆคะไกลๆด้านหลังนู่นนะคะ เพื่อนๆจะเป็นหาดสามร้อยยอดค่ะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนนี้นะคะว่าในทริปนี้ค่ะ Begode A ทู ทำระยะทางไปแล้วอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะทำระยะทางไปได้แล้วอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลค่ะเพื่อนๆ ในเรื่องของความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนขากลับกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากี้จะยิงยาวกลับไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจบทริปนี้ Begode A ทู จะทำระยะทางได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ขากลับนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะใช้เส้นทางเดิมที่เรามากันนะคะ ขามาเนี่ยค่ะเพื่อนกี้มัวแต่แวะเที่ยวค่ะ แวะเที่ยวเพลินนะคะ จนลืมเวลาเลยค่ะเพื่อนตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะคะ ขากลับนี่ค่ะ ต้องรีบทำเวลาเลยค่ะ และขากลับนี้นะคะ อาจจะมีนอกเส้นทางนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าขากลับนะคะ เราจะต้องแวะหาซื้ออะไรกลับไปทานที่พักค่ะยังไงนะคะเพื่อนๆถ้ามาเที่ยวแบบกี้นะคะ ก็อย่าแวะเที่ยวจนเพลินนะคะ จนฟ้ามืดแบบนี้นะคะ เช็คเวลากันให้ดีค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าขากลับนี้นะคะ บางช่วงจะไม่มีไฟส่องสว่างค่ะเพื่อนๆและบางช่วงนะคะ นอกจากจะมืดแล้วนะคะ ยังเป็นทางขรุขระทางขึ้นเนินชันลงเนินชันด้วยนะคะ มองไม่เห็นทางเลยค่ะเพื่อนๆกี้คิดว่านะคะ ขากลับนี้นะคะ จะรอดจากการโดนแกงแล้วนะคะ สรุปแล้วค่ะ ไม่รอดค่ะเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มากับทีมงานสายลุยกี้ทำใจไว้บ้างแล้วค่ะ ทริปนี้นะคะเพื่อนๆกี้กับเจ้า Begode A ทู นะคะทำระยะทางไปได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลค่ะ ที่ปราณบุรีนี้นะคะเพื่อนๆยังมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้แวะเที่ยวเยอะเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ กับชาว อี วี กับเราเนี่ยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าล้อเดียวไฟฟ้านะคะ ที่ปราณบุรีค่ะเพื่อนๆเส้นทางสวยนะคะ แถมยังมีเลนจักรยานไว้บริการเกือบตลอดเส้นทางเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากจะเที่ยวชิลๆนะคะเพื่อนๆกี้แนะนำที่ปราณบุรีค่ะ วันนี้กี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย